ไอเราก็พ่อบ้านใจกล้าซะด้วยสิครับวันนี้ก็เลยจัดงานครบรอบ 41 ปีครับกับงานวันเกิดของ Boy Edition Page นะฮะเกิดมาทั้งทีไม่เคยจัดงานวันเกิดเลยครับปีนี้ก็เลยอยากลองจัดดูบ้างครับว่างานวันเกิดเขาจัดกันยังไงนะครับเราก็จะมีโคโยตี้นะครับ5ชีวิตแล้วก็มีโฟกซองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเริ่มต้นตั้งแต่จัดงานกันก่อนดีกว่าต่างจังหวัดบนเขาอย่างเราคงหาเวทีไม่ได้ครับแล้วก็มีพื้นที่จำกัดเล็กน้อยนะครับใช้เพียงพื้นที่ที่เราพอมีนะครับสองฝั่งเป็นบ้านป้าอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็เอาแค่มาทำเป็นเวทีนะครับก็จ้างชุดเครื่องเสียงมานะครับของพี่ไก่ครับรู้จักกันอยู่แล้วนะครับนี่ก็มีเครื่องดื่มนะฮะเป็นน้ำเก๊กฮวยมีฟองครับประมาณเกือบ300กระป๋องครับก็เริ่มตั้งเวทีครับเริ่มติดไฟเริ่มทำเครื่องเสียงฉีดน้ำรดน้ำกวาดพื้นในทั่วๆไปครับส่วนฝั่งของกองฟางก็ทำการติดไฟครับติดเป็นเชือกระโยงระเยงขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะก็ซื้อเชือกมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรครับก็มาทำแบบนี้ก็น่าจะสวยดีนะครับวันนี้ก็เริ่มทำกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็เสร็จน่าจะประมาณอุ้ยเย็นๆเลยครับวันนี้ก็เริ่มตั้งโต๊ะแล้วนะฮะแค่ผมไม่ได้เชิญใครมามากมายนะครับเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้เอ่ยปากบอกเชิญเอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะครับปีนี้ซ้อมๆก่อนนะครับว่าเชิญมาแล้วจะผิดหวังกับงานวันเกิดครับก็เลยไม่ได้เชิญต้องขออภัยด้วยนะครับแก้มก็มีพวกกุ้งปลาหมึกมีไก่แล้วก็มีลาบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีกองออกพรรษาร่วมทำบุญกันตรงวันเกิดผมด้วยนะครับกองกันเทศนะครับสำหรับวันออกพรรษาของหมู่บ้านนะครับผมอยู่กันที่2นะฮะก็ร่วมทำบุญไปด้วยเย็นก่อนแขกจะมาเราก็มา
ก็ใช้ ผม ส่วน นะครับ กับ เป็น เป็น ตกนะครับ
test อาหารกันก่อนครับผ่านไหมส่วนอาหารเราจะเป็นบุฟเฟ่นะครับเป็นบุฟเฟ่คือใครอยากทานก็ตักทานได้เลยนะก็คอยมาเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆครับไม่ขาดสายฮะคนตกเย็นก็เริ่มมีคนทยอยมาบ้างแล้วนะครับน้องๆเด็กๆเห็นกุ้งนี่ไม่พลาดแน่นอนครับกินกันจานมาเริ่มนี่ทิ้งไป2จานแล้วนะฮะนี่มากันเต็มเลยนะครับเด็กๆเห็นกุ้งไม่ได้ครับชอบกินกุ้งฮะเวลาได้ประมาณ2
นะฮะ นะครับ ส่วน
ทุ่มครับคนก็เริ่มทยอยมาครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะก็มีน้องๆจากหมู่บ้านใกล้เคียงครับมาร่วมงานวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับก่อนที่โคโยตี้เราจะขึ้นเวทีนะครับก็เป็น
นะ
folk song ไปก่อนนะครับเบาๆไปก่อนเนาะก็ได้เชิญพี่เอ็มครับสายเขียวของเราขึ้นไปร้องเพลงนะครับแล้วก็มีจอนไปรษณีย์เป็นเด็กกีตาร์ให้นะฮะ song ก็เล่นไปเรื่อยๆครับน้องๆก็มารับประทานอาหารกินอะไรสักหน่อยก่อนครับแต่งหน้าแต่งตาก็หวานไปนะครับมาประมาณ5ชีวิตครับผมประมาณนี้เนาะงานนี้พี่เสกมาด้วยนะครับผมมาจากกรุงเทพมหานครเลยครับโหมาไกลมากครับขอบคุณมานั่งตัวแข็งทื่อครับแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ฮะคนนี้นั่งอยู่นิ่งๆเลยครับตกกระตากมากไปไม่ได้ครับกล้องเยอะฮะน้องๆก็เดินบริการครับแก้วไหนหมดเบียร์ไหนคนไหนหมดก็คอยเสิร์ฟไปเรื่อยๆครับ
โฟก มากๆครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับผมโคโยตี้ขึ้นชุดแรกครับมาซ้อมๆกันก่อนนะฮะเต้นเบาๆครับวอร์มเครื่องกันไปก่อนนะครับนี่บรรยากาศนะครับงานวันเกิดในครั้งแรกของผมนะฮะส่วนโคโยตี้อีกชุดหนึ่งครับอยู่ในห้องก็เนี่ยฮะซ้อมๆกันไปครับเราก็เริ่มดำเนินการแจกทิปให้น้องๆครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเต้นครั้งนี้นะครับเรื่องของทิปที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับแบงค์20ล้วนๆครับเป็นปึกครับผมแลกมาไว้เพียบเลยฮะใครอยากให้ทิปโคโยตี้แบบนี้ก็เดินมาเอาที่ผมได้เลยนะแรกฮะที่ให้เปิดงานคือเคนั่นเองครับพ่อบ้านใจกล้าอีกหนึ่งคนครับผมนี่เมียนั่งจ้องอยู่นู่นฮะ
คนครับ
<laughs> ชุดที่2ก็เริ่มเต้นไปเรื่อยครับแล้วก็นั่งดูไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่กึ่มเท่าไหร่นะครับผมนั่งกันดูเหมือนดูหนังกลางแปลงไงก็ไม่รู้บรรยากาศเหงาๆเลยได้ส่งพ่อบ้านใจกล้าไปอีกหนึ่งคนนะนั่นคือพี่แซมเรานั่นเองนะครับหันไปเจอเมียกอดเอวอยู่ฮะ
นะครับ
<laughs> เกาหัวเดินกลับที่เลยครับบรรยากาศพอได้กึ่มๆครับก็เริ่มมีคนออกมาเต้นกับโคโยตี้เราบ้างแล้วนะครับโคโยตี้ชุดนี้ก็ได้เป็นชุดที่3แล้วนะครับแต่พ่อบ้านใจกล้าไปตัวผมเองก็ต้องไปบ้างนะครับวันนี้เป็นพ่อบ้านใจกล้าสักหนึ่งวันนะวันนี้ฮะวันเกิดทั้งทีมีแหมจัดมาแล้วพูดไม่ออกเลยทันทีครับจัดเลยแปะเลยครับแปะแล้วก็ให้ทิปน้องๆไปนะครับคนอื่นเขาได้ล้วงเขาได้จับเราแปะเอาครับจับล้วงไม่ได้ครับเมียนั่งมองอยู่นะฮะเจ้าภาพก็ทำได้แค่นี้ฮะทำมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆครับผมทำได้แค่นี้ก็มือสั่นแล้วนะครับมือสั่นนี่ไม่ได้ว่าเกรงกลัวโคโยตี้นะฮะสั่นเพราะกลัวขวดข้างหลังจะเคลื่องออกมานะครับนี่ขนาดนั่งทำไปพากไปยังสั่นเลยเสียงยังสั่นเลยยังไม่หายเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยฮะจะแปะเน้นๆหนักๆก็ไม่กล้านะครับแหมเสียดายครับแก่แล้วนะ คิดถึงตอนสมัยวัยรุ่นจริงๆนะก็มาน้องคนนี้ครับขวัญใจน้องๆทีมงานผมครับคนนี้ก็เลยแปะที่หน้าผากไปเลยครับตรงนี้นะฮะขวัญใจน้องๆเขาครับเด็กๆเขาชอบครับคนนี้รู้สึกว่าแจกจ่ายเบอร์ไปหลายคนครับไม่รู้โทนหรือเปล่าวันนี้นะครับสนุกสนานกันไปกับงานวันนี้นะครับผมเสียดายนะฮะโฟกซองไม่ได้ถ่ายไว้นะครับมัวแต่นั่งฟังเพลงเพลินดีครับลืมถ่ายวิดีโอไว้ฮะกึมๆได้ที่ก่อไปหน้าเวทีกันแล้วครับโต๊ะไม่นั่งกันแล้วนะฮะส่วนประเพณีที่นี่นะครับงานวันเกิดเขาจะมัดข้อมือให้ด้วยนะครับหลักๆแล้วจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ครับผมมาให้พรนะฮะ
ส่วนสติกเกอร์ร้านนะครับก็แปะไปทั่วเลยครับที่ก้นก็มีนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ส่วนไหนกันบ้างนะครับเพียบไปหมดเลยนะครับ
มาถึงช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มครับบางคนก็ต้องหามกันกลับบ้านแล้วครับ
ส่วนทีมงานของเราครับโคโยตี้ก็ลากขึ้นไปบนเวทีเลยนะครับเปรมเลยครับไม่รู้ได้ส่วนไหนบ้างครับมีดอกไม้แค่3ดอกนะครับตังไม่ต้องแล้วนะครับอาศัยหน้าตาและดอกไม้เท่านั้นนะครับบนเวทีก็เต้นไปด้านหลังผมก็นั่งเต้นไปครับยืนเต้นกันไปฮะน้องๆกองฟางนั่งเงียบเลยลากโคโยตี้มาเต้นอยู่ข้างครับก็เงียบเหมือนเดิมวัยรุ่นไม่คุ้มค่าเลยพวกนี้จริงๆนะที่เงียบอยู่อาจจะซึมหรือเปล่านะครับหรือว่าเมียมาด้วยหรือยังไงก็ไม่ทราบครับนั่งกันเฉยเลยนะครับงานเลี้ยงครับต้องมีวันเลิกลาครับน้องๆก็ได้เวลากลับกันแล้วก่อนกลับทีมงานของเราก็มีของฝากลากันไปครับผมไม่รู้ว่าอีกนานขนาดไหนกว่าจะได้เจอกันนะเอาให้คุ้มฮะแล้วก็ได้สมควรแก่เวลาครับเที่ยงคืนพอดีฮะเลยเริ่มเก็บของกันครับขอบคุณที่ช่วยเก็บของด้วยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับก็ถือว่าสนุกดีครับกับการจัดงานวันเกิดครั้งแรกในชีวิตของผมนะฮะก็รู้สึกว่าก็โอเคครับ
ใช้ชีวิต
happy เลยครับน้องๆมาช่วยกันเยอะครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งน้องๆรักใคร่กันดีครับไม่มีทะเลาะเบาะแว้งครับปีหน้าเจอใหม่ครับขอบคุณที่รับชมครับ